ใส่แม่พระเพิ่งอยู่ทางไหน
ไปบวงสรวงแม่พระโพสพนะครับ
โสยังกันจ้าโสยังกันจ้า โสยังกันจ้า แต่อย่างนี้มาเนี่ย อันนี้คือสังหา บวงสรวงเทพยาทองทำพิธีบวงสรวงแม่หาพระองค์ มันกาเสียเวลาพอได้ลูกเอาอย่าพูดกันอย่างเงินยุติ คุณแม่พอสมคนสินั่งทำพิธีทำพิธี เจ้าไม่รู้ว่าคนยังไงมั่งไปฉันก็ กราบคนต้องมีลูกกราบ กราบ กราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออัญเชิญ คุณพระแม่ ทำพิธีบวงสรวง
ครับ
แม่โพสพ
มันไม่หมอน
ทั้งหลายด้วย
อ้าวปลาก็ได้ปลาก็ได้
สายมันหลุด นะครับ
ปลามันหลุดปลามันหลุด
หัว สาย หัวโอ่
ครับครับ เอาไว้ตายด้วย ครับ
ไอ้นี่อยู่ได้ทั้งวันเลยป่ะเนี่ย
เอาไปใส่ก็ได้
อันนี้คือเป็นผู้เฒ่าอาวุโส เป็นรุ่นพ่อแม่พระเจ้าธรณีหลายคนเขาต้องให้เกียรติเพิ่นโลกเพิ่นคุณพ่อผู้หนึ่ง เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้บาตั้งแต่อดีต คือสมัยยุคพ่อแม่พระเจ้าธรณีคือแม่สาวเพิ่นคู่เลี้ยงกันมา ต้องยกเพิ่นไว้ที่สูง ต้องเอิ้นเพิ่นพ่อ อย่าเอิ้นพ่อใหญ่อย่าเอิ้นลุงเอิ้นคุณพ่อเอิ้นคุณแม่นะ ต้องเอิ้นท่านพ่อก็ได้เพราะว่าเพิ่นเป็นเกียรติ ในพิธีการของเฮามื้อนี้เพราะว่าเพิ่นยุคใน เพิ่นเป็นคนในยุคของแม่สาว เพิ่นเป็นคนในอดีตเพิ่นมาเป็นคนปัจจุบัน เพิ่นเป็นคนในอดีต เขาต้องยกเพิ่นที่สูง ให้เกียรติเพิ่น มาทำพิธีค่ะ
ไหว้พระไหว้พระ อ้าวเตรียมตัว
เบิ่ง
หาเพิ่นก่อนไป
เบิ่ง
ครับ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 
เบิ่งดูผ่า ผ่ามาเบิ่งผ่ามาเบิ่ง ตะหมอนออกมาเว้ย เบิ่ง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 แม่จูซื่อๆมันเจ็บน่ะเบิ่งมันออกมาอีกแล้ว บังปิดได้ค่ะ เลย บ่หมอนลงมานั่ง ฟัง อย่าใส่เสียงดัง เสียงดังไม่ได้ รบกวนคนอื่น โอ้ยบ่ได้เอายามา
ลกนั่งเบิ่งเด้อ
อ้ายไปอยากเล่นน้ำอยากมาเล่นน้ำเนาะ เด้แม่ไปเอายาให้กินเด้อ เด้อ
คนเราเป็นหยังคือบ่มีอย่างนี้จะเป็นจังได จะเป็นจังได ฮะ อะไร จะเป็นจังได มันคือบ่มี
วานะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วานะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วานะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ก่อนที่จะฉันขอไหว้คุณครูบาอาจารย์สากล
เจ้าอันกุญแจไปใส่ อีเฒ่ากุญแจรถไปใส่มาเบิ่งดู
ไหว้ไปถึงคุณเด้อพ่อภาษีคุณหน้าผู้เนาคำละทิ้งใจ ผู้มีใจเบิกกว้าง ที่ใจงามใจคือแวนพ่อพระธิยาลมีไตบุญละเจ้าให้จำไว้จะ
จะกินกัน
ลื ม
มาลง
ไหว้ไปถึงจำเจ้าตนพระแม่ธรณี
ว่าจะกินมันเอาบ่ได้อยู่ในรถ
ผู้เพิ่นมีหูทิพตาทิพผู้จองร้องภายใจ
ยังมาอีกยังมาอีก
คอยมาช่วยหน่อยช่วยวอยลูกสาวเมีย สติปัญญาให้เก่งกาใจกว้างดังทะเล ไหวไปเบิดจักทุกกำเกตเจ้าที่พุ่มลำเนา ผู้หยังก็
ป่วย
ผู้ไหวหนอ ผู้เนาอยู่ในหนองลูกขอวันโนทานอม ไหวไปถึงทั้งเจ้าสีอุดมพระเจ้าโอพอง ตั้งสีคอนเจ้าว่านั้นในมาช่วยช่วยกันนี่เด้อพอที่สงครามเป็นผู้ต้นในมาช่วยสาวนั้นให้มีสติปัญญากินแข็ง เก่ง ว่าละชาวบ้าน ให้มานำมาช่วยมาเด้อและคุณพ่อ ไหวไปถึงคุณบิดามารดาผู้บังเกิดเก่านั้นให้มาช่วยละช่วยฉัน คุณปู่ย่าอีกด้วยให้มาช่วยนั่งเนี่ยทีผู้เพิ่นมีวิชาดีช่วยเนี่ยเด้อลูกสาวเจ้า ไหวไปถึงเมียว่าเจ้า คุณพ่อละตาสี ผู้เพิ่นมีวิชาดีละลื่นคนนอกร่างกาย ขอมัน บรรยายเลี้ยงคำก่อนผู้ปอง ให้เป็นของเด้อของน้องผู้อ่อละพอสี เพิ่นว่าเนาะ สีสีมือนี่เป็นมือสันวันดี วันเด็ดเสียมุตตะโศกโศกอันนี้มันแม่นโศกไม่จัน
กัด กัดคนเว้ย
ขันอันนี้มันแม่นขันไม่แก้วขันแม่ตกแต่งแล้วให้ย่อมา
ตาเนี่ยเอามดแดงมากัดคนเว้ย
ย่อมาเข้าพาขวัญสิหอนใส่ สิเอิ้นขวัญแม่โพสกน้อยจำเจ้าขึ้นมาบ้าน แม่ก็เด้อ เด้อแม่เด้อ
บ่ค่อยหนาวเนาะ
แม่ไปอยู่เขตกำเขตทินทางใด ให้หัน ตัวขึ้นมาไว้ขึ้นมาบ้านอยู่น้ำหนองน้ำห้วยหรือทางใดละน้อแม่ จะไปยืนนอเทเลมา แม่ แม่ลูกสาว ตั้งลูกสาวลูกชายเจ้ามาน้ำกันพ่อมีนำ เอิ้นหาแม่ก็บ่เห็น หรือแม่ไปเขาโนดงกวงกวงไปทางกำละทินใด แม่ข้าวเหนียวคือบ่เว้าไขคำบอกลูกแม่พอเขาเจ้าว่านี่ แม่ไปอยู่กำทินไทยพ่อเอ้ย ลูกหลายคนได้มาเอิ้นเสียงวันเวอ เอิ้นหาพ่อ แม่เขากำแม่เขาสัมพันธ์ว่านั้นให้มาแม่จะอยู่ไกลเทนอ ว่า ลูกแม่เอ้ย แม่นี่ขึ้นบ่มีใด มาเสียใจอ้อย แม่คงกาไหลทับล่างกายาคอยมาเนาพง แม่คงกาเอ้ยคือบ่เลี้ยง เอาแม่โพโศกไว้แน่แม่ คือให้ตายอยู่กองน้องอยู่น้ำไปจอยสดบ่เห็นเลยหนอ แม่คงคาเพิ่นเลยเว้าจาน้ำแม่โคโศกอีกก่อนแม่โคโศกเอ้ย บ่ได้ว่าให้ตายบ่ให้ว่าให้ลม ประยุงเจ้าอยู่บ่เศร้า แม่โคโศกตายบ่มีใดไผเด้สิมาเลี้ยงอ่อน แม่เอ้ย ขอวิงวอนแม่ไว้ก่อนใจใจน้อยเติดหน้ามารดาเจ้าจะโปรดฉันเด้อแม่เด้อ ฉันก็บ่ได้โกรธดอกหน้าเจ้าแม่คงคา เพราะว่าสายบารมีพยุงกันอยู่น้ำตัวละเจ้า ขั้นสองพระองค์บ่เลี้ยงลูกเต้าเฮาคือสีใหญ่ สิบ่ตายหมดหมอดเมียงตายจ้อยจังได้ว่าตัว ให้ปะยงเลี้ยงลูกน้อยของเฮา เด้อล่ะแม่ สองเท่ากันแม่อยู่นำนำ ให้เลี้ยงเด้อลูกเต่าเอาไว้ละนางเฮียง ได้ยินบ่ แม่โคโสก สมัยก่อนนั้นนาพอพามตาเพิ่นยังเฮียงหอกเฮาเนาะอ้ออยู่นาหลวงเนาะตรงกวางเพิ่นจึงได้หา เพิ่นยังไปเอิ้นอยู่น้ำนาทุกบาทยัง เอิ้นว่าแม่โพโสกเอ้ยให้มาคืนสู่บ้านไปเข้าสู่ยุงช้าง เพิ่นยังเสียเมาผ้าแพรตะไบมารับตอนแม่อยู่นอน สมัยพ่อของเฮาตั้งแต่กี่เพิ่นเอามาเข้าสู่เฮียน เอามาขึ้นทั้งยุงจางพุ่นละพ่อ หาผ้าเขาให้กิน หาอาภรณ์และเคียงใส่เอามาตอนอยู่บ่เศร้า ตั้งแต่กี่บ่อึดอยากดอกเด้อเฮา ปัจจุบันมันนั้นเป็นลูกหลานหมู่เฮาให้จำไว้ มันนั่นเป็นแนวนี้ที่บรรยายมาอีกก่อน เลี้ยงมันมาแต่งแต่กี่พ่อเอามาเว้าละสู่ฟัง พ่อก็เจ้าจึงได้เว้าเตียนลูกก่อน ทั้งสองลายจำโอสาอดีตจะขาดมาตั้งแต่โดนนอกเอาที เห็นลูกมาวอนเอิญเสียงเพิ่นเอิญเอิญมาใส่ เด้ นอน เอิญหาพ่อหาแม่ เอิญขวนพ่อขวนแม่ให้มาคืนนอสู่บ้าน มาคืนเราและยุ่งช่างเฮาเด้อพ่อนี่เอ่ยแม่นี่เอ่ยโอ้โอ้โอ้เด้อพ่อเด้อ ให้เจ้าคืนมาตอนเสียงวอนวอนลูกเอิญใส มาเรียกมึงทำเม ผ้าจะใบเห็นผ้า ลูกเต้าเอามาตอนมาหาเรียกละมึงเอา ขันพอใจของเจ้าเรียกสาให้มันถูกใจเด้อละเม ถูกใจบ่ละเม นอเคียงตอน อาพรผ้าเป็นจังไดแม่เอ้ย โอ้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 เอ้ยเด้อแม่เด้อ รอเรียกมึงทีละแม่ ถือตรงใดเพิ่นกะสวมบ่โลดเด้อ ลูกบ่ได้ว่าดอก ผ้าสบายตัวใดแม่ก็อยากได้ก็เอาเลยมาถวายแม่ทุกพระองค์นั่นล่ะ จับเอาเด้อสบายผ้าผืนไหลงามลูกเอามา ตอนแม่ ผืนนี้แม่จะมางาม ผืนนี้ก็มางามแนมข้างขวาข้างซ้ายสำงามอายละลืมเขาเทนอ ลูกได้เอามาตอนมันดาสันบ่อ่อน บอกแน่ทีหรือเอามากองไว้อยู่นี่นะให้มาเอาสู่แม่ฟัง แม่นเอามาหยังละลาเอามาอันใดบอกเนอ่อน
ถวาย
เสี่ยวมาถวายแม่โคศก ทั้งหาพระองค์นอกแจมเจ้าสันโบลาลูกแม่เอ้ย สามาดีใจล้นเกินคนมนุษย์โลกเด้ นอน เอิ้นควรแม่มือนี้ เพ ผ้าแผ่นสบายงามเด้ โอ้ยลูกแม่เอ้ย เดี๋ยวมึงแม่พี่น้องเพิ่นสวมใส่ผ้าสบายแย่งข้างขวาข้างซ้ายว่างามหลายลืมคน พวกเจ้าเห็นบ่เพิ่นสวมแล้ว สั่งมางามเอาให้ ลูกสาวโตมาเอแม่ ลูกชายโตมาเอพ่อ มางามแม่เอาหลาย ไผบ่เคยนั่นคือพอเห็นมองบอนดีดอกเด้อ คันบ่ทำวิธีนี้บ่มีเห็นดอกคุณพ่อ บ่เอิ้นแม่ขวัญ บ่เอิ้นขวัญแม่โคศกโสดบ่แม่บ่ได้นุ่งซ้ำ เทิงเหล่และดำ ปืนงามงามแนวนี้บ่เคยมีจากเทีย ก็มีผู้มาเอาหลับตอนมารดาแก้วทองใหญ่ ดีใจหลายจนลงห้องมาเด้อพวกหมู พ่อข้าวเหนียว แม่ข้าวเหนียวพ่อข้าวเจ้า เทิงเจ้ามาลีขาว ข้าวเจ้านั่น เม็ดน้อยๆ กลมๆเลี้ยวๆแม่ข้าวเหนียวเม็ดสีอ้วนๆ เพิ่นจังเลี้ยงลูกเต่าเอามาไว้ท่านังเมียง แม่เขากำเพิ่นยังนั่งยิ้มเปยเปยอยู่ กำไฟน้อหัวหน้า เสียงจ่าวอนวอนคือบ่เงียบฉันไปด้วย มีเลี้ยงหยังคือบ่เอิญฉันก็ได้น้ำเลี้ยงลูกตัว เลี้ยงลูกแม่น้ำกันคือบ่เอิญฉันนี่ไปแน่นอ แม่เขากำเอ๋ย เจ้าผู้ดำสีแหล่อยู่ห้วยหนองคองบึง ขึ้นมาเว้าก่อนละแม่ง ลูกว่าทิมลูกว่าป่ายังคาโลกกบเคียง เพียงหน้ากองใส แม่นสิไปลูกยังย่อมือโนไปซอยสู้น้อหนุ่มอยู่ ให้แม่มาน้ำกันด้วยคนสวยๆลูกขอย่อถวายแม่ ให้มาเรียกมึงเอาตีแพ้สบายหมูนี่หลายล้นมากหลาย ใบเอาขึ้นมาโลดเจ้าตนแม่เก่ากำเอ้ย พ่อเก่ากำก็คือกันให้เรียกหาเอาบาง แม่เขากำเพิ่นว่า มนุษย์คนเฮานี่คือบ่วอนอาแนว ลูกไผเหอมาเหียกอื่น ทางเจ้าแม่น้อ เห็นควายดำกีรีอยู่กลางนาคือไก่ไปย้วยย้วย บาดมาถึงยุคนี้นั่นนะเพิ่นคือห้องเหียกอื่น หาเจ้าแม่อยู่น้อ สมาดีน้อยใจล้นเกินคนเลียขนาด ลูกสาวไปละเหอจังเหียเอินเอาแก้วแม่ดวนมา ลูกเอ้ย ทำแม่เอ้ย
นั่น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 
โอ้ยเด้
เอาอวยออกมา
นอ
<laughs> แม่นครับ เดี๋ยว
ลูกผู้ใด จังมาเอิญนอ บัดแม่นางอยู่หัวหน้าพ่อ มอบพ่อบ่มีผู้ทักผู้ทาย ว่าตัวดำแต่นอ คือสิให้ใจดำแต่นอ คือบ่เอิญแม่ เออ คันบ่เห็นแม่โคโสข่อยกะสิบ่ได้มาจาม ฮู้บ่ แม่เขากำนี่เพิ่นเป็นอีหยัง เออดีฮู้อยู่เป็นพ่อพญาเขาแม่พญาเขา คันแจ้สั่นพวกเจ้าเอาเขาขึ้นเล่าบินหนีเบิด คันบ่มีผู้นี้ ปกป้องไว้ถ้าลูกถ้าเต้ากับแม่นผู้นี้ตัว มานำกันเบิดเกียงเบิดทุกคนเกียงอ้อยหอย เว้าถือกันแล้วน้อแม่ มานี่แม่ที่ได้เอิ่นขวนแม่เจ้าขึ้นมาเข้าสู่วัง ว่าแม่นยุ่งจางคือเก่าดอกเจ้าเป็นวังไงอัศจรรย์คนเกิดมาบ่เคยเห็นวัง แม่โคโศกเจ้า
เอายามาให้หลานแหน่เด้อ เอายามันกินไปเปิดรถบ่ได้ว่าหั่น ในกระเป๋ามันนั่นล่ะ
เพิ่นนี่แม่มาไว้ตั้งมาเด้อวังของแม่ บ่เอิ้นยุ่งจางคือเก่าคือหอ ละปราสาทราชวังนั่นล่ะเจ้าให้จำไว้อย่าจะลืม
กินยาไว้เดี๋ยวกลับบ้านมันสิไข้
ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยขวัญเอ้ย เอ้ย ให้มาเข้าในพระขวัญลูกเอ้ย มาตาแม่แม่เจ้าคืนมาเว้าสู่ลูกหลานเด้อแม่เด้อ ให้ใจดีซะเด้อเจ้าลูกมาเอา น้องคุณแม่
สำหรับคลิปนี้บวงสรวงแม่โพสพ EP 1ก็ขอจบ
เอาเข้าไปนั่งในเมียง
EP 1เพียงเท่านี้นะครับจบนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อกำลังใจให้พ่อสมชายพารวยด้วยนะครับ
ให้เมียงกรุงศรีวิไลเลี้ยงเหลี่ยมหุ่นนานา ให้คนไทยละสาธุ เด้อแม่
อยู่ดีมีสุขทุกคนนะครับพบกับ
เด้
EP 2นะครับสวัสดีครับ
อ